ค่อยๆล้อขึ้นไปทางนี้ปะล่ะ
ตรงนั้นเนี่ย
นู่น
มีเปลเว้ย
แล้วก็มีคนด้วยตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผี พี่ว่าเป็นคนหรือผีอะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไงดีวะพี่เมา ค่อนข้างหลอนพอสมควรนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะกลับไปดูหญิงปริศนาที่เราเจอกันเมื่อคืนก่อนนะครับ ซึ่งที่เรามันแบบผูกคอตายต่อหน้าเรานะครับ ไม่รู้ว่าเราโดนผีหลอกหรือเปล่านะแต่ถ้าเรากลับไปไม่เจอเนี่ยแปลว่าเราโดนผีหลอกแน่นอนนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าในค่ำในค่ำคืนนั้นเนี่ยเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งจริงๆนะพี่ๆนะ
เราจะกลัวเรากลัวซวยแล้วนะครับ
เพราะว่า ตอนที่เรามาเรือเมืองลับแลเนี่ยผมก็เจอผู้หญิงปริศนาก็ชุดนั้นนะ ชุดนั้นแล้วก็แบบผมอะไรแบบนั้นหมดเลยนะครับพี่ๆก็ผมคร่าวๆนะผม คิดว่าน่าจะโดนผีอำหรือว่าผีหลอกนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเดินไปยังเมืองลับแลกันนะครับ และก่อนจะเข้าไปรับชมกันต่อนะผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราเดินทางกันเลยครับไป
ไป
ไปพี่เมาส์ เราระวังลื่นนะ เฮ้ยเฮ้ย ยุงก็เยอะมาก
ครับผมลื่นผมก็ไปทับน้องเบิร์ดนะครับ
นี่ไง ถึงแล้วนะ ถึงทางเดินแบบทางเดินนี่คือเตียเลยอ่ะพี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ เหมือนจะเคยก่อสร้างอะไรสักอย่าง นี่ไงพี่ จริงด้วยผาหินที่เราเจอเมื่อวานไงพี่ แล้วก็มีเฮ้ย เหมือนจะเป็นรอยลูกปืนป่ะเนี่ย อันตรายนะ ใช่ป่ะวะ หรือว่ารอยหมีข่วนต้นไอ้นี่วะพี่ เฮ้ย เสียงเด็กเสียงเด็กร้อง เสียงเด็กร้อง ได้ยินปะ ได้ยินปะพี่เมา
ได้ยิน
เฮ้ย ผีหลอกปะวะ
นี่เป็นผาหินครับที่เราเจอเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย ต้นนี้แหละพี่เมา ไม่เจอใครแล้วนี่ ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ปะ
ใช่
ที่เราเจอเมื่อคืนนี้นะ
เออ เมื่อคืนพวกผมเจอต้นนี้นะผมจำได้ แล้วก็ตรงนู้นจะมีแท้งน้ำไง แล้วก็เราเดินขึ้นมานี่แท้งน้ำข้างๆอีก เนี่ย
ได้ยินนะครับ
เราเจอแกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เราถ่ายขึ้นมาเอ้ยเราถ่ายจากบนนั้นอะเราเดินลงมาเราเจอตรงนี้ พี่จำได้ปะ แล้วเราก็ตกใจ เราก็เดินลงกลับไปด้านนู้น เนี่ย พี่ว่าชัดเจนนะครับต้นนี้เลยพี่พี่แต่พอเรามาตอนเช้าปรากฏว่า
ไม่เจอนะครับ
ไม่เจออะไรเลย มันเป็นไปได้ไงวะ แล้วยังมีร่องรอยของคนมาขึ้นมาตัดไม้ด้วยนะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรกระโดด เราลงไปดูข้างล่างดีกว่าเผื่อเจออะไร ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็ จะเป็น บ้านร้างที่เรา เจอกันเมื่อคืน นะพี่นะ เฮ้ย โอ้โหระวังนะพี่เมา เกือบล้มอ่ะ
รอยเหมือนมีคนมาทากต้นไม้นะครับ
เหมือนมีคนมาตัด นะ เฮ้ย อันนู้นเหมือนจะเป็นบ้านป่ะขาวๆไม่แน่ใจ นี่ บรรยากาศตอนเช้า จะประมาณนี้เลยพี่ๆ หลอนเหมือนกัน คันว่ะพี่ นี่ บรรยากาศตอนเช้า ก็จะประมาณนี้นะ ต้นไทรนี่ว่า เพิ่งจะมาสังเกตดู ต้นไทรดูพี่
ใช่
นะ เนี่ยต้นไทรนะพี่พี่
อันนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ
อืม
เพราะ สภาพเหมือนเก่าแก่มากนะครับ
จากลักษณะการทำแล้วนะ
ใช่
น่าจะถึง อันนี้ก็ สมุนไพรไทยนะผมจำชื่อไม่ได้อะไรนะ อืม โสมอะไรสักอย่างอะไรนะ จำไม่ได้พี่พี่ที่เขาไปแช่กับเหล้าอ่ะ อืมจับไม่ได้พยายามนึกอยู่ ไปช่างมันเถอะผมปวดหัวเลยนึกที เอออบเชยพี่พี่ น่าจะใช่นะเนี่ยใบก็เหมือน โอ้ยพี่มาดูลองดิ ลองแม่งแตกหักไปครึ่งนึง โอ้โห ดูดิพี่พี่ลองแตกหักไปครึ่งนึงอ่ะ ผมรู้สึกว่าเมื่อคืนเราจะเจอร่าง ที่หญิงปริศนาผูกคอตายเนี่ยมันเป็นตรงต้นนั้นนะ นั่นอ่ะเพราะว่าเราเดินขึ้นมาช่องนี้นะพี่นะ นะ เสียงอะไรวะ พี่ได้ยินเสียงวะ ฮะ นะ เนี่ยเรากลับมาดูก็ไม่เจออะไรนะครับพี่พี่ พี่เมาส์ เมื่อกี้ผมเจอ เหมือนมีคนวิ่งเข้าไปในนี้ว่ะ
เข้าไปแทงน้ำเนี่ย
เออ เนี่ยไม่มีรอยอะไรจริงๆนะพี่พี่ดูดิ พี่พี่ดูดิ เฮ้ย เสียงอะไรวะ พี่เมาส์ ดูดิไป เมื่อกี้ผมเจอเขาเดินเนี่ยมีรอยเดินจริงๆด้วย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร
ดูนะครับที่ลงไปเก็บนี่ ไม่เป็นของสมัยก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เมาส์ตรงนั้นก็เป็นร่องเหมือน เป็น แบบ
คล้ายๆผักผักก็ใส่ได้นะครับ
เออ เราลองไปดูกันดีกว่า เราลองหาดูสิ่งที่เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ พี่เมาส์ คนที่เราเจอเมื่อคืน เฮ้ย ชัดเจนครับพี่พี่ นั่นน่ะ พี่เมาส์มาดูดิ นั่นน่ะพี่เมาส์ ชัดเจนเมื่อคืนเราโดนผีหลอก
เพราะเมื่อคืนเหมือน
น่ะ
ผูกคอตายนะครับ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ เดินชิวเลยนั่นน่ะ พี่เมา ผมว่าชัดเจน เมื่อคืนเราโดนเขาให้ น่ะ ชุดเดิมเลย พี่พี่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมาโผล่นี่แล้ว
ลองตามขึ้นไปดูไหม
มาโผล่นี้ เฮ้ยพี่เมาส์สองคน
ใช่ปะ
เออ เจอนั่งบนหินอีกคนหนึ่งปะ พี่พี่เจอปะ ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายบนที่นั่งบนหินอะแต่ที่ยืนตรงเนี้ยเมื่อคืนอะยังผูกคออยู่ข้างล่างแต่ตอนเนี้ยดันมาเจอแบบดีๆสภาพดีๆเลยอะพี่ว่าโดนผีอำไหม
ไม่เห็นตัวผีอำอะ
ผมว่าน่าจะใช่นะ เมื่อคืนนี้เราโดนจริงๆแน่ผมว่า นะ ทั้งหญิงทั้งชายเลยอยู่บนนั้นอะ เอาไงดี
เห็นไหมครับพี่
เราค่อยๆเลาะขึ้นไปทางนี้ปะล่ะ
ทางนั้นใช่ไหม
เออ เลาะขึ้นไปทางนี้ ไม่มั่นใจระวังจับต้นน้ำนะพี่เมาส์
ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้พี่เคยขึ้นมาก่อน
ตรงเนี้ยเหมือนเป็นร่องรอยของคนเคยอาศัยอยู่เลยว่ะพี่ เป็นผาหินหมดเลยนี่ว่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นดีๆเลย หรือว่าเราจะไปโผล่เมืองลับแลแล้ววะพี่
อันนี้สามารถหลบฝนได้
หลบฝนหลบได้อย่างดีอ่ะ โอ้โห ขึ้นมาไกลเหมือนกันนะพี่ เพราะฝั่งนี้เนี่ยไต่ขึ้นไปกลัวหล่นไง
โอ้โหผาหินข้างหลังเรือเลยนะครับ
ทางนี้พี่เร็วๆ ขึ้นไปดูดิเขาคือ ใครกันแน่เป็นผีหรือว่าก่อน ฮัลโหล ใครครับ เฮ้ยตรงนี้ก็มีซากว่ะพี่เมาส์ มีสังกะสีเก่า มีซากเก่า เฮ้ย เฮ้ย พี่เมาส์
สีเก่านะครับ
นู่น
มีเปลเว้ย
แล้วก็มีคนด้วยตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผี พี่ว่าเป็นคนหรือผีอะ
อันนี้ไม่มั่นใจครับ
สวัสดีครับ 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 ลุงครับ ป้าครับ
ไม่พูดไม่จาเลยครับ
เอาไงดีวะพี่ ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกับเราเลย
ลองนั่งดูสักพักไหม
ฮะ
นั่งดูสักพักไหม
แต่คนเนี้ยคือคนที่เราเจอเมื่อคืนไม่ใช่หรอ ฮะ เอาไงดีวะพี่เมา ค่อนข้างหลอนพอสมควรนะ
ไม่
เฮ้ย
มันเดินไปไหนแล้ว
เฮ้ย ค่อยๆเดินตาม อาจจะไปโผล่เมืองลับแลเขาจะเดินกลับเมืองหรือเปล่า พี่เมาเขาเดินขึ้นมาเขาเดินขึ้นมาเขาเดินขึ้นมา
ไม่รู้ว่าเดินไปไหนเดินไปเมืองลับแลหรือเปล่า
ไม่รู้ ค่อยๆเดินตาม ไป นั่นนะ นั่นไง
ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับ
ค่อยๆเดินตาม นี่ร่องรอยของสัตว์ป่า
นี่รอยพวกสัตว์ป่านะครับ ไก่ป่าพวกนี้กันนะ
หายไปไหนแล้ววะ อืม พี่พี่ เฮ้ยเขาเดินคนละทางเลยพี่
เจอปะ
ไม่เจอ
เอาไงดีอะ
ลองเดินลงไปดูทางนี้ดิ เมื่อกี้ผมเห็นเขาตัดลงมาทางนี้นะ จริงผมพูดจริง ทีแรกเหมือนผมเห็นเขา เดินมาทางนี้อะพี่พี่ แล้วก็หายเลยพี่ เอาไงดี ลองเดินดูตรงข้างล่างดิ
เดินกลับไปนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่น่าจะเดินกลับหรอก จะเดินกลับไปทำไม เออ หายไปทางไหนวะ เฮ้ยพี่เมา เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเดินไปไหนกันนะครับ
โผล่มาจากไหนวะ ไปทางไหนแล้ววะ เดินตามดิ
ทางนู้น
ไปดิ เร็วๆ ไปดิเร็วๆ เจอป่ะพี่เมา เนี่ย
มันเดินไปนู้นนะ
เดินอยู่ทางเนี้ย โอ้โหเดินโคตรไวอะ เดินเข้าไปเลยพี่ เรื่อยๆไม่รู้ไปทางไหนแล้ว มาดิพี่เมา มันเดินมานี่แล้ว เฮ้ย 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 เสียงอะไร
ไม่รู้เสียงเหมือนคน คนเรียกกัน
เฮ้ย ถ้าเสียงคนเรียกกันก็ใช่แล้วนะผมว่า
บอกอะไรบ้านๆน่ะ
เฮ้ย เขาเรียกกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
ไปทางไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่นี่พี่เมา ทางนี้ เมื่อกี้ผมเจอมาทางนี้ พี่เมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เจอปะ
หาย ทีแรกผมเจออยู่ตรงเนี้ย ผมพูดจริง ทีแรกผมเจออยู่ตรงนี้อยู่เลย เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยลอยไปปะเนี่ย เอ้า ทีแรกผมเจอเดินมาตรงนี้แหละ ทีแรกผมเจอลงมาตรงพุทธผมรีบวิ่งมาแล้วก็หายเลย ลองเดินลงไปดูข้างล่างแป๊บนึง จำทางเลยนะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ย โอ้โห หายไปไหนวะ จริงผมพูดจริง ที่แรกผมยังเจออยู่เลย เนี่ย เดินมาแถวเนี้ยแล้วก็หายไปเลยพี่พี่ เฮ้ยข้างบนก็มีหินวะ ลองไปดูดิ เอาไงดีวะเรา
เออดิเอาไงอะ
เฮ้ย เสียงอะไรร้องวะพี่ ได้ยินปะ
เหมือนสัตว์ป่าหรืออะไรแล้วอย่าง
แต่ตรงนี้ก็เป็นผาหินนะ ไป เดี๋ยวลง ก็คร่าวๆเนี่ยเรากลับมาดู ร่างที่เราเจอกันเมื่อคืนก่อนแล้วนะพี่ๆปรากฏว่า ไม่เจออะไร
ใช่ครับ
นะครับ ก็แสดงว่าเราโดนผีหลอกแน่ๆนะครับพี่ๆถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยผมคิดได้เลยว่า ต้องยังอยู่นะครับแต่อันนี้เนี่ยยังเจอร่างที่เราเพิ่งเจอกันแมปๆเนี่ยเดินต่อหน้าต่อตาเป็นไปไม่ได้นะครับพี่ๆผมว่านะ ผมว่าต้องโดนผีหลอกชัวร์นะครับไปพี่เมา สงสัยเมื่อคืนเขาไม่อยากให้เราแบบอยู่ต่อนะพี่นะ
ใช่
ก็เลยแบบหลอกเราแบบนั้นอะ
แล้วเรื่องเรื่องออกกลิ่นเหม็นไว้นะครับ
เออที่แรกก็นึกว่าแบบจริงๆนะแต่จริงๆแม่งไม่ใช่ว่ะ พี่พี่ เป็นเฮ้ย นู่น
อะไรอ่ะ
เดินลงไปแล้ว
ใช่ปะ
แล้วก็เราเดินไปเดี๋ยวก็หายอีก ไปไหนๆเราก็เดินกลับอยู่แล้วไปเดินไปดูเลยพี่พี่ แม่ง ผมไม่เชื่อแล้วไป ผีนี่จะหลอกหลายรอบขนาดนี้นี่ไม่ใช่แล้วมั้ง เมื่อคืนก็โดนรอบนี้ก็โดน โดนทั้งกลางวันกลางคืนเลยพี่พี่เอ้ย เมื่อกี้ผมเจอเดินลงเดินลงไปในช่องนี้นะพี่เมาส์ พี่ก็เจอเป็นพยานใช่ไหม
ใช่
แล้วนู่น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  เฮ้ย ก็เพื่อนๆครับเมื่อกี้เนี่ยเราพยายามเดินตามแล้วนะแต่ตามไม่ทันพอเราตามจะทันก็หายนะครับก็ตอนนี้ยุงป่าเนี่ยล่อพวกผมมากนะครับก็เราเนี่ยกลับมาดูตามสัญญาแล้วนะพี่ๆว่าจะกลับมาดูในกลางวันตอนนี้เราก็กลับมาดูแล้วปรากฏว่าไม่เจออะไรนะครับพี่ๆซึ่งผมคิดว่าเมื่อคืนเนี่ยเราโดนผีอำนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเรามาเจอตอนเช้าเนี่ยยังเป็นร่างที่เราเจอเมื่อคืนน่ะผมเองก็งงนะเป็นไปได้ไงนะครับพี่เมาก็เจอใช่ไหม
ใช่ครับ
เราทั้งสองคนเนี่ยเจอแบบ ตาเดียวกันนะครับพี่ๆว่าเป็นคนที่เราเจอเมื่อคืนแน่นอนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลองไปดูคลิปเก่านะครับว่า ลักษณะเนี่ยคล้ายกันแค่ไหนนะครับพี่ๆถ้าแบบเป๊ะนี้ผมว่าใช่เลยเมื่อคืนเนี่ยผีอำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงผมกับพี่เมาส์เนี่ยขออนุญาตเดินทางลงเข่ากันก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์ กด
Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้เรามีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีและเมาส์เดินป่าล่าผีขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ